ตาเชีย ยิบจาก ดาฟักบูม ให้เสียงภาคไทย นั่นโน โอ้โหอภัยด้วยครับวันนี้ผม เจ็บคอ หนักมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะให้ผมหายเร็วๆถ้าทุกคนจะให้ผมหายเร็วๆ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อย่า อย่าอย่าอย่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันทีวีแมนใช่ไหมใช่แล้ว อ่า เอออะไรวะ เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ งั้น กดตัวส้วมไม่เลย กูกดตัวส้วมด้วย เยี่ยมมาก ก็เยี่ยมอยู่แล้วครับ เฮ้ยมันทายบอลนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ย น้ำมัน Skibidi Toilet โคตรเยอะเลยเฮียมึงหลบไป มันมีทีวีแบนเว้ยอู้ ตัวโคตรใหญ่เอาไปใส่ ว้าโอ้ยอะไรกันอะไรกันเนี่ยโอ้ยกดส้มลงเลย เยี่ยมมากเพื่อน เยี่ยมอยู่แล้ว แกใส่อันนี้เหมือนเดิม ไอ้ ใส่แล้วไอ้ กลัวแล้วเออเสียอะไรวะด่าด่า เออ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันไททันทีวีแมนใช่ไหม ใช่แล้วกูกลับมาเหมือนเดิม นี่ปล่อยลำแสง ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย ส่งกลับบ้านกูเก่าเหมือนเดิมดีกว่าโอ้ย ส่งกลับบ้านเก่า อู้ เรียกแล้วเมยไปไททันทีวีแมน เยี่ยมเลยแหละครับ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมอยู่แล้วนะครับ